ก็ไม่เสร็จนะครับ ภารกิจอื่นมาแล้ว คงต้องเอาไว้แค่นี้ก่อน ทางไฮ่ก็มาแล้วครับ ปลูกมันปลูกอ้อยไป เลยทางนี้สิได้เอาไว้ก่อน โอ้ย หลายทางหลายก็ได้ ก็ไม่เป็นไรครับ ทำไปเรื่อยๆ ว่าถ้าหายใจไว้ ก็ประมาณนี้ครับผม ไฟก็ต่อออกมาพี้เลยครับ ต่อออกมาไว้พี้เลย มันจั่งบ่ยากยามเฮ็ดหยัง เทื่อลูกค้าอยากเปิดเพลง ชาร์จแบตซะนี่ <laughs> ต่อไฟออกมาถ่าเลย <coughs> จักลูกค้าอยู่ไสบุ <laughs> โอเคครับ เราทำไปเราก็ต้องมีความหวังใช่ไหมครับ ก็ประมาณนี้ บัดนี้ก็สิต่อออกไปใส่ต้นเนี่ย ต้นไม้ ฝั่งอันกิ่งทางนั้นก็สิเฮ็ดปลูกโอนหล่นซ่าไว้ซั่นนี่ ฮู้จักบ่บุ โอนหล่นซ่าก็ได้ แถวบ้าน อยู่บ้านนี่เอิ้นโอนหล่นซ่าเด้อครับ ก็จะทำฝั่งนู้น <coughs> ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเข้างานก่อน ปวดเข่าเลยเฮ็ดหยังบ่ได้มื้อนี้ เข่าบวมนะครับ มื้ออื่นว่าสิขึ้นโคก ไปไถไฮ่ครับ มื้ออื่นขึ้นโคกไถไฮ่ก่อน ลานก็คงต้องเอาไว้ก่อน ชิงช้าก็ม้างออกแล้ว มันบ่ทันแล้ว เอามันเคียงก็เลยเอาออกก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้